ช่องส่องผี วันพุธที่ 1 กรกฎาคมนี้ พบกับ
แล้วเรื่องราวที่เราจะนำเสนอวันนี้ครับ เราอาจได้เจอสุนทรภู่ครับ
กวีเอกของโลก สุนทรภู่
ในนี้ก็คือมีรูปปั้นของท่านด้วยไหมคะ
ม
ท่านีบอกว่าท่านอยู่ในรูปปั้นของท่านนะ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมสงสัยนะครับ ว่าคนคนหนึ่งจะคิดได้ยังไงเกี่ยวกับเรื่องของวรรณคดี พระอภัยมณีเป่าปีนางเงือกมา ท่านแต่งได้ยังไงครับ
ท่านบอกท่านฝันพี่
และตำนานผีหลอกพระ
ที่ที่เราหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นที่ที่เกิดเหตุผีหลอกพระครับ
ก็คือเป็นผู้หญิงมีผมยาวปกติอะค่ะแล้วก็หน้าแบบตอบๆตัวไม่อ้วนอะค่ะเป็นผู้หญิงไม่อ้วนเป็นผู้หญิงหุ่นดีค่ะ
หลวงพี่ช้างว่าไงครับ ใกล้เคียง เนี่ยนี่ไม่เคยดูมาก่อน
อ๋อเขาอยู่ข้างหลัง
ร่วมส่องพิสูจน์ไปพร้อมกันในช่องส่องผี พุธนี้ 20:15 น.ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉนถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน โอ้โห